สวัสดีค่ะ พบกับ May Laoshi นะคะ วันนี้ค่ะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะได้รู้จักกับคำพูดและประโยคสุภาพเพื่อการบริการหน้าร้านค่ะ แน่นอนว่าถ้าเราเป็นลูกค้านะคะ เราก็จะสามารถใช้ประโยคที่ได้ตรงกับความต้องการเนาะ แต่ถ้าเราเป็นบทบาทของผู้ให้บริการค่ะ เราก็จะได้ใจลูกค้านั่นเอง จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามารู้จักชนิดของคำพูดขั้นพื้นฐานกันก่อนสำหรับผู้ให้บริการนะคะก็จะมีในเรื่องของทักทายค่ะคำขอบคุณคำตอบรับ แล้วก็คำปฏิเสธนะคะ ซึ่งพื้นฐาน 4 อย่างนี้จะนำไปใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ ลำดับแรกให้ทุกคนได้รู้จักกับคำกล่าวทักทายก่อนนะคะ ถ้าเราเดินเข้าไปในร้านค้า แล้วได้ยินคำพูดว่า欢迎光临欢迎光临คำนี้หมายถึงคำกล่าวทักทายนะคะ แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ยินดีต้อนรับนั่นเองค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ谢谢您谢谢您ในฐานะของผู้ให้บริการนะคะ การกล่าวขอบคุณค่ะ เป็นเรื่องที่ได้ใจลูกค้ามากๆนะคะ谢谢您您ในที่นี้คือสื่อถึงตัวลูกค้านั่นเองนะคะ จะเป็นขอบคุณค่ะ หรือขอบคุณครับก็ได้ แล้วแต่ผู้พูดเป็นชายหรือหญิงนะคะ ต่อมาก็สำคัญมากๆเลยค่ะ ในส่วนของคำพูดการกล่าวขอโทษนะคะ กล่าวขอโทษในภาษาจีนเนี่ยก็จะแนะนำอยู่ 2 อย่างที่เป็นตัวพื้นฐานนะคะ ก็คือตัวที่ 1 ค่ะ对不起对不起ขอโทษนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ不好意思不好意思แปลว่าขอโทษด้วยกันทั้งคู่ เวลาใช้อาจจะแตกต่างกันสักเล็กน้อยนะคะ对不起ก็อาจจะใช้กับในสถานการณ์ที่เราทำผิดเองแล้วเราก็รู้สึกผิดนะคะ เช่นทำน้ำหก ทำร้านสกปรกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะใช้对不起ได้ ต่อมาค่ะ不好意思อาจจะใช้ในกรณีที่มันไม่ได้เกิดจากความผิดของเรา หรือว่าเป็นความผิดอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้นะคะยกตัวอย่างเช่น วันนี้คนเข้าร้านเยอะนะคะ แล้วทำให้ภายในร้านเนี่ยไม่มีที่นั่งนะคะ ก็อาจจะบอกกับลูกค้าในฐานะของผู้ให้บริการนะคะ อาจจะบอกกับลูกค้าว่า不好意思今天没座位了นะคะ不好意思今天没座位了ก็คือขอโทษนะคะ วันนี้ที่นั่งไม่มีแล้วนะคะ หรือเต็มนั่นเองค่ะ ก็ในลำดับต่อมาค่ะ คำพูดใช้เพื่อการตอบรับ อันนี้เนี่ยในฐานะของผู้ให้บริการเนี่ยก็จะเป็นการส่งสัญญาณให้ลูกค้าได้ทราบนะคะว่าเรารับทราบคำสั่งแล้วนะคะหรือว่าเราได้รับออเดอร์แล้ว หรือว่าเราทราบถึงความต้องการแล้วค่ะ ก็จะมีวิธีใช้ในที่นี้ยกมาให้ดู 2 ตัวอย่างด้วยกันก็คือตัวที่ 1 ค่ะ好的好的นะคะและข้อที่ 2 ค่ะ可以可以ยกตัวอย่างนะคะ好的เราอาจจะได้ยินในประโยคในลักษณะที่ว่าลูกค้านะคะบอกว่าขอน้ำหนึ่งแก้วค่ะ我要一杯水我要一杯水ใช่ไหมคะพนักงานเดินเข้ามาค่ะแล้วก็บอกว่า好的好的ก็คือได้ค่ะได้ครับนั่นเองตอบรับนะคะคล้ายๆกับคำว่าโอเคในภาษาอังกฤษนะต่อมาข้อที่2可以เนี่ยจะเป็นในเชิงของอนุญาตนะคะอนุญาตหรือว่าบอกว่าสามารถทำได้นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะลูกค้าอยากจะสูบบุหรี่ในพื้นที่ร้าน我可以抽烟吗我可以抽烟吗นี่คือคำพูดขอสูบบุหรี่นะคะกรณีที่นะคะในร้านจัดสรรพื้นที่ให้สูบบุหรี่แล้วก็อาจจะบอกกับลูกค้าว่า可以可以ทำได้ครับนะคะก็บอกต่อจากนี้ก็บอกทิศทางหรือพื้นที่ที่ให้เขาเนี่ยไปสูบบุหรี่ได้นะคะแต่ถ้าไม่สามารถสูบบุหรี่ภายในร้านได้ก็ต้องบอกว่า不好意思店里不可以抽烟不好意思店里不可以抽烟ก็คือบอกลูกค้าว่าขอโทษนะคะภายในร้านไม่สามารถให้สูบบุหรี่ได้ค่ะแบบนี้ก็จะทำความเข้าใจตรงกันชัดเจนนั่นเองนะคะว่าไม่อนุญาตเนาะอย่างที่บอกค่ะว่าคำพูดใช้เพื่อปฏิเสธเนี่ยก็จะมี不好意思นะคะในงานบริการค่ะการที่เราจะพูดว่า不好意思เนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆนะคะแล้วก็เป็นความธรรมดาที่จำเป็นนะคะก็คือถ้าหากว่าทำอะไรให้ลูกค้าไม่ได้เนี่ยใช้บอกว่า不好意思นะคะอีกตัวหนึ่งค่ะก็คือ没有没有ก็คือไม่มีนะคะไม่มีเช่นนะคะลูกค้าถามถึงนะคะว่า店里有可乐吗店里有可乐吗ในร้านมีน้ำอัดลมไหมนะคะถ้าไม่มีก็สามารถบอกกับลูกค้าได้ว่า不好意思没有不好意思没有ขอโทษนะคะไม่มีค่ะก็หลังจากที่บอกว่าไม่มีก็ให้นำเสนอตัวสินค้าที่ในร้านเนี่ยมีจำหน่ายแทนก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้านั่นเองนะคะต่อมาค่ะจากระดับคำศัพท์นะคะเราขอแนะนำให้ทุกคนนะคะได้รู้จักในระดับประโยคกันบ้างนะคะ ในระดับประโยคค่ะ ก็จะในหมวดแรกก็จะให้ทุกคนได้รู้จักกับให้ความช่วยเหลือนะคะ ในมุมของผู้ให้บริการค่ะ ในที่นี้มีทั้งหมด 3 แบบนะคะ แบบที่ 1 ค่ะ 需要帮忙吗需要帮忙吗ต้องการให้ช่วยเหลือไหม แบบที่ 2 需要帮忙的话可以叫我需要帮忙的话可以叫我หากต้องการให้ช่วยเหลือสามารถเรียกได้นะคะ อันนี้ก็ให้โอกาสกับลูกค้านะคะ แบบที่ 3 ค่ะ您在找什么商品您在找什么商品ขออภัยค่ะตัวอักษรจีนกับพินอินลงไว้ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นตัวอักษรจีนก็คือ您在找什么商品ก็คือคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวพินอินค่ะ您在找哪种商品ก็คือคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ชนิดใด อันนี้ก็คือต่างกันที่วิธีการพูดนะคะ แต่ว่าจุดประสงค์แบบเดียวกันค่ะ ก็คือถามลูกค้าว่ามองหาสินค้าตัวไหนอยู่เพื่อที่เราจะได้ให้บริการได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ประโยคที่เราสามารถใช้ถามความต้องการของลูกค้านะคะ แบบที่ 1 ค่ะ您需要哪个您需要哪个คุณต้องการอันไหนนะคะ แบบที่ 2 ค่ะ您想买什么您想买什么คุณต้องการซื้ออะไร หรือแปลให้สวยก็คือคุณต้องการรับอะไรนั่นเองนะคะ แบบที่ 3 ค่ะ您想买哪种您想买哪种คุณต้องการซื้อชนิดไหน แบบที่ 3 เนี่ยจะใช้ในกรณีที่เรามีสินค้าหลายแบบนะคะ เช่นเสื้อผ้านะคะ มีหลายสีหลายไซส์นะคะหรืออาจจะเป็นขนมนะคะ ในหมวดของหมวดใดหมวดหนึ่งแล้วมีรสชาตินะคะ ให้ลูกค้าได้เลือก อันนี้ก็สามารถเลือกใช้ประโยคแบบที่ 3 ได้นะคะ ต่อมาค่ะยังคงต่อเนื่องนะคะ สอบถามความต้องการของลูกค้าค่ะ แบบที่ 4您想买什么牌子的您想买什么牌子的คุณต้องการซื้อยี่ห้ออะไร อันนี้เป็นการถามแบบเฉพาะลงไปแล้วนะคะ หลังจากที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะบอกนะคะ สิ่งที่ต้องการอาจจะบอกเป็นเสื้อมา แต่เสื้อเนี่ยในร้านมีหลายยี่ห้อ ก็ใช้แบบที่ 4 ถาม แบบที่ 5 ค่ะ您要什么颜色您要什么颜色อันนี้ก็คือคุณต้องการสีอะไรนะคะ อันนี้ก็ทั่วไปนะคะ สินค้าที่มีสีกำกับก็สามารถใช้ประโยคนี้ถามได้ แบบที่ 6 ค่ะ ก็คือ您要这个吗您要这个吗นะคะ ก็คือคุณต้องการแบบนี้ไหม เป็นการถามเพื่อความแน่นอนนะคะ กรณีที่จะหยิบสินค้าแล้วจะแพ็คแล้วอย่างเงี้ย ถามให้ชัวร์กับลูกค้าอีกทีหนึ่งด้วยรูปแบบที่ 6 ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ใน แบบที่ 7 นี้นะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับ ร้านค้านะคะที่เป็นร้านอาหารนะคะหรือว่าเป็นร้านกาแฟนะคะที่ต้องการจะให้บริการอุ่นร้อนกับลูกค้านะคะ แบบที่ 7 เนี่ยออกเสียงว่า需要加热吗需要加热吗ต้องการอุ่นร้อนไหมนะคะอาหารบางอย่างเนี่ยถ้าอุ่นร้อนแล้วลูกค้าจะแฮปปี้นะคะมีความสุขกับการรับประทานเนาะก็สามารถใช้แบบที่ 7 เนี่ยค่ะถามความต้องการลูกค้าได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะแบบที่ 8 นะคะก็อาจจะเหมาะกับร้านนะคะที่ เป็นลักษณะของร้านเครื่องดื่มนะคะถามได้ว่า您需要的甜度是多少您需要的甜度是多少甜度หมายถึงระดับของความหวานนะคะระดับความหวาน是多少คือเท่าไหร่ก็คือบางร้านเนี่ยจะมีมาตรฐานให้ลูกค้าดูนั่นเองนะคะว่า มีหวานมากหวานน้อยอะไรเงี้ยหรือไม่หวานเลยอย่างเงี้ยค่ะก็มีให้ลูกค้าได้เลือกนะคะนี่ก็เป็นประโยคคำถามค่ะ ต่อมาค่ะแบบที่ 9 นะคะกรณีที่เป็นร้านอาหารนะคะถ้าลูกค้า ทานไม่หมดก็อาจจะนำเสนอนะคะการให้บริการจากทางร้านว่า要不要打包要不要打包นะคะก็คือต้องการให้ห่อลงกล่องไหมนะคะ打包หมายถึงการห่อหรือแพ็คสินค้านะคะเพราะฉะนั้นก็ประโยคที่ 9 สามารถใช้ได้เลยนะคะถ้าลูกค้าต้องการให้แพ็คลงกล่องก็สามารถบอกประโยคนี้ได้เลย ในทางตรงกันข้ามนะคะลูกค้าที่อยากจะ ขอให้พนักงานเนี่ยทำนะคะการห่อลงกล่องให้ก็สามารถเรียกพนักงานว่า服务员我要打包服务员我要打包นะคะก็สามารถแจ้งความต้องการให้เขาทราบได้นะคะเขาในที่นี้ก็คือพนักงานในร้านนั่นเองนะคะ และในช่วงนี้นะคะ May Laoshi ก็ขอประชาสัมพันธ์ค่ะว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการ Ebook เล่มนี้นะคะภาษาจีนสำหรับพนักงานต้อนรับในร้านอาหารและเครื่องดื่มที่เขียนโดย May Laoshi เองนะคะขณะนี้วางจำหน่ายแล้วที่ ookbee.com ค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์ให้มากถึง300คำศัพท์ค่ะมีบทสนทนาตัวอย่างนะคะพร้อมกับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับหน้าร้านอาหารหน้าร้านเครื่องดื่มนะคะอย่างที่ทุกคนได้เห็นตัวอย่างไปเมื่อสักครู่เนาะแล้วก็ฟรีไฟล์เสียงด้วยค่ะทุกคนสามารถฝึกฟังฝึกออกเสียงได้เองด้วยจาก Ebook เล่มนี้นะคะถ้าสนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์ Chinese for Real Life มี at sign เครื่องหมายนี้ข้างหน้าด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดก่อนซื้อได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ